พี่โจ๊กวันนี้เราไปไหนกันนะพี่
ไม่รู้ ตามรถคันหน้ากับเจ้านินเนี่ย
อ่า
มันจะพาเราไปฆ่าปะก็ไม่รู้
นั่นแหละดิ
ไอ้เกียร์ดูสิเปิดไฟผ่าหมากแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ค่ะอยู่กับนินนะคะ วันนี้เดี๋ยวนินจะพาน้องเนต้านะคะ ไปเที่ยวกันที่นครนายกไปที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ แนะนำก่อนเลยว่าคันนี้นะคะ สีฟ้าใช้ Regen สองนะคะ e-pedal คันนี้สีชมพูใช้ Regen หนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นินด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ถึงแล้วนะคะ วัดป่าคลองสิบเอ็ดค่ะอ่าตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ ตอนนี้ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อนครนายกกันค่ะ
อุ๊ยขับชิวเลยอ่ะไม่เหยียบคันเร่งเลยเหรอ
ใช่ เพราะหนูใช้ระบบ Cruise Control เนี่ยต้องมีมี Cruise Control ด้วยนะ
โอ
ปรับค้วามเร็วขึ้นลง ปรับจากที่ตรงนี้เลย
อืม
ขับสบาย ทางไกล
สบายสบาย ทางไกลไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย
เที่ยวเนี่ยค่ะจุดที่สองคืออ่างเก็บน้ำคลองโบดนะคะ สวยมาก อันนี้เรามาจากจุดแรกนะคะ คือวัดป่าคลองสิบเอ็ดมาถึง อ่างเก็บน้ำคลองโบดใช้กิโลเมตรก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวจุดที่สามเราไปไหนกัน ตามกันต่อเลยค่ะ พบกับที่สุดท้ายของเรานะคะ เก็บอ่างเก็บน้ำทรายทองนะคะ นครนายกไม่ได้มีดีแค่เขื่อนขุนด่านนะคะ มีหลายที่เลยให้เราไป ไปกับน้องเนต้าวีนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยไปได้หมดเลย ดูจากวิวนี้ไปได้จริง ไปดูวิวกันเลย ค่ะ
อันนี้อันนี้เราก็อยู่จุดชาร์จ
ใช
ตรงนคร่นายกนะครับก็จะชาร์จก่อนกลับเพื่อความสบายใจดีกว่านะครับก็ของนินตอนมามาเนี่ย
ใช่ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบห้าตอนขามา แล้วตอนนี้นินเหลืออยู่สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ สี่แปดของพี่เป็นธรรมดาไม่ได้เปิด pedal เหลือเก้าสิบ เก้าสิบสี่ เหลืออยู่สี่สิบ เท่าไหร่นะ
หนูสี่สิบแปดพี่ห่างกับหนูสองเปอร์เซ็นต์
สี่แปด ของพี่สี่สิบห้า
ใช่
เหลืออยู่เท่านั้นและเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการชาร์จนะครับ หัว A นะครับเราจะเปิดแอปมาปุ๊บอย่างนี้ นะฮะ อ่าเดี๋ยวนินลองรอนี่ รอสแกนให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ลองเอาไปเสียบก่อน
นี่สแกนที่หัวชาร์จค่ะแบบใหม่จ้าแบบสับ
เอาเหรอ
นี่ใช่
อ่ะเสียบอย่างนี้
อันนี้ไม่ต้องเดินไปหัวชาร์จแล้วนะ
จริงเหรอ
ไอ้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปเดินที่ตู้นี่หัวชาร์จอยู่นี่เลย
นี่ครับก็เราก็กดสแกนนะครับ อ่ะ หลังจากที่เราสแกนแล้วนะครับมันก็จะหมุนเนี่ยครับมันแล้วเราก็ให้เรากดเริ่มปึ๊บ อันนี้ก็คือจากชาร์จของหัว A นะครับเริ่ม นะครับ นี่ สตาร์ทชาร์จ ดำเนินการแล้ว ถ้าถ้ามันชาร์จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าหยุดหยุดชาร์จมาอันนี้คือละคือได้แล้วแต่ถ้ามันยังหมุนอยู่แต่ตัวปุ่มหยุดหยุดชาร์จมันยังไม่ขึ้นก็แปลว่ามันยังลิงก์อยู่นะครับ แนะนำนะครับเวลาที่เราจะเสียบชาร์จเนี่ยสตาร์ทสตาร์ทรถก่อน สตาร์ททิ้งไว้ก่อนเพราะว่ามันจะลิงก์ไวแต่ถ้าพี่เคยดับเครื่องอ่ะมันจะช้า เรียบร้อยแล้ว
ของยินหัวบีนะคะ ง่ายๆก็ดึงออกมา อ่า ปึ๊บ เออ เจ็บตรงนี้ อันเนี้ยเป็นแบบใหม่คือเขาทำบาร์โค้ดไว้ที่หัวชาร์จเลยไม่ให้ลูกค้าแบบว่าเดินไปเดินมา แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องสแกนด้วยนะว่าถ้ามันจางอย่างเงี้ยมันจะใช้มันจะสแกนชัดไหมเดี๋ยวลองดู อันนี้ที่เราเหลือ จาก เก้าสิบห้า มา สี่สิบแปด อ่ะ เราหลงด้วยนะ อันนี้นะคะ
เนี่ยถ้าเกิดเครื่องมันไอเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเสียงอย่างเงี้ย
สตาร์ทชาร์จ ต่อให้ขึ้นสตาร์ทชาร์จแต่อยากให้ลูกค้าลองดูตรงไฟด้วยว่า ไฟมันขึ้นไหม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาถึงที่โชว์รูมกันแล้วนะคะ ที่เราไปคือวัดป่าคลองสิบเอ็ด สองคืออ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์สามคืออ่างเก็บน้ำไทรทอง ระยะทางนะคะ สองร้อยสี่สิบ กิโลอ่าแต่ค่าไฟของเราไม่แพงมาก คันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาท คันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจติดตามนี้ได้นะคะ กับชิคเล็กๆคันนี้นะคะ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะคะ บ๊ายบาย